ปาร์คแจซางหรือไซนักร้องเพลงแรปของเกาหลีใต้ได้รับการเสนอชื่อจากนิตยสารไทม์ให้เป็นบุคคลแห่งปีไซหรือปาร์คแจซางนักร้องชื่อดังชาวเกาหลีใต้ที่โด่งดังจากท่าเต้นขี่ม้าในเพลงกังนัมสไตล์ได้รับการเสนอชื่อให้เป็นบุคคลแห่งปีของนิตยสารไทม์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า พร้อมกับบุคคลโด่งดังระดับโลกคนอื่นๆอีก สามสิบแปด คน เช่นประธานาธิบดีบาชาอัลอัสซาดแห่งซีเรียนายคิมจองอึนผู้นำเกาหลีเหนือนายคิมจองอิลอดีตผู้นำเกาหลีเหนือผู้ล่วงลับนายสีจิ้นผิงเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์คนใหม่ของจีนและว่าที่ประธานาธิบดีคนใหม่ของจีนนายทิมคุก ซี อี โอ จาก Apple และประธานาธิบดีบารักโอบามาแห่งสหรัฐ โดยผู้บริหารของนิตยสารไทม์ระบุว่าท่าเต้นในมิวสิกวิดีโอเพลงกังนัมสไตล์ของไซได้ทำลายกำแพงแห่งเสียงใดๆทั้งหมดในปีนี้และมีผู้เข้าชมมิวสิกวิดีโอเพลงกังนัมสไตล์บน YouTube มากถึงกว่า แปดร้อยหกสิบเอ็ด ล้านครั้งโดยผู้ที่จะได้รับเลือกให้เป็นบุคคลแห่งปีของไทม์จะคัดเลือกจากผู้ที่ได้รับคะแนนเสียงมากที่สุดในการลงคะแนนผ่านเว็บไซต์ของไทม์และจะมีการประกาศผลชื่อบุคคลแห่งปีผ่านทางเว็บไซต์ของไทม์ในวันที่ สิบสี่ ธันวาคมนี้